มีความคิดเห็นน้องท่านหนึ่งนะคะ ถามมาแต่จีหาคอมเมนต์เขาไม่เจอแล้วนะคะ เขาถามว่าพี่คะเป็นเซลล์ขายความงามอะเซลล์โบท็อกฟิลเลอร์ aesthetic อย่างเงี้ยรวยไหมคะ เงินดีไหมคะพี่อ่าวันนี้นะคะได้ทีมาตอบให้ฟังเลยนะคะว่า รวยค่ะ รวยนะคะ ก็คืองานเซลล์อ่ะงานขายรวยอยู่แล้วนะน้องๆผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนนะคะ ที่แบบเขาส่วนใหญ่เขาจะมาจากพื้นฐานที่เขาฉีดอยู่แล้วเขาร้อยเขาทำหน้าทำอะไรอยู่แล้ว แล้วพอแบบเขาอยากจะเข้าวงการยาเครื่องมือแพทย์เนี่ยพี่จีพี่จีสอนหนูติวหนูเข้าวงการยาหน่อยได้ไหมคะ ในคลาสเนี่ยสอนเอ่อเกี่ยวกับ aesthetic ความงามไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเซลล์เครื่องความงามเนี่ยรวยไหมคะอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ารวยนะคะ รวยเลยแหละได้งานได้เงินเยอะนะคะ แต่จะบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าตัวแข่งก็เยอะเช่นกันนะคะ ตัวแข่งตัวเขาเลยคนที่ขายอะ่ะ ตัวแข่งอันนี้บอกเลยว่าเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ไหมทำได้นะคะ มันอยู่ที่เรา อย่าไปกลัว อย่าเพิ่งแบบอู้อยู่แต่ในมุ้งกลัวไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีงานสุจริตใดนะ ที่มันได้เงินมาแบบโดยง่ายอ่ะ โดยที่คุณไม่ไม่ขายทักษะขายแบบความชำนาญ ความถี่ความขยันเงี้ยไม่มีนะคะนะนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าสั้นๆแล้วกันนะคะว่าของเซลล์ความงามเนี่ยวิธีการทำงานของเขานะคะ คือจะเขาเรียกอะไรตอนมันจะยากตอนที่ตอนขายอ่ะมันไม่ยากหรอกมันยากตอนที่เราจะเข้านะคะ เราจะเข้าหาหมอ เราจะเข้าหาคลินิกในตอนแรกเนี่ย มันจะค่อนข้างยาก เพราะว่า มันจะโดนบล็อกหลายชั้นน่ะ เออ นะคะ มันจะมีความยากกว่าโรงพยาบาลหรือร้านยาหรือเครื่องมือแพทย์อีกอีกระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งเนื้อหานะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนในคลาสแหละ เพราะว่ามันมันลงลึก แต่เอาถามว่าตอบคำถามน้องแล้วกันว่าได้เงินเยอะไหม ได้เงินเยอะค่ะ ได้เงินเยอะ อืม หลายๆหลายๆคนที่พี่แบบรู้จักอะที่แบบเขาเป็นลูกจ้างด้วยแล้วเปิดบริษัทเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้สี่ห้าแสนนะพี่ตกใจเลยนะ แต่เป็นเรื่องจริงนะคะ นั่นแหละนะคะ มันก็ รายได้ดีจริงนะคะ แต่ก็ต้องขยันและก็มีทักษะนะคะนะ ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเออดีเทลยาวงการยาเครื่องมือแพทย์หรือการขายนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้กับเพื่อนๆของคุณนะ ที่แบบสนใจเนื้อหาในรูปแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามพี่ขจีเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะพูดคุยนะคะ เข้าไปที่ Linktree ไปที่โปรไฟล์และกดที่คำว่า Linktree ได้เลยนะคะ กดเพิ่มไลน์แอดเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ